งไอ้ลง
ไม่ลงไอ้เหี้ยนะ
ลงมาสี่เลยมันลงขวา
สามแยกมีรถนี่พาย
พายคนเดียวอยู่
กับมึงนี่โค้ดหรืออะไรวะน่าจะโค้ดปะ
สามแยกอ๋อ
เฮ้ยไอเจไอเจมีกับมึงสี่ตัว
ไม่โค้ดไม่โค้ดไม่โค้ด
โค้ดเปล่า
ไม่โค้ดไอ้ซาโค้ดเหี้ยอะไรโค้ดมันก็ลงล่าง
ไม่
เจมหนีมาเจมกูมีรถเจม
เว้ยเหี้ยกูถามอยู่กูบอกอยู่ว่าคนมันลงเยอะไอเจม
มึงก็เดินมาหากูดิกูบอกกูมีรถ
คำพูดกูแม่งไร้ความหมายไว้เหี้ย
มาเจมจะตายแล้วฮัลโหล
อยู่นี่มาข้างหลังมาข้างหลังนี่
เร็วเจมมันมีคนอยู่ใกล้ๆมาตรงนี้เร็ว
ๆวิ่งอยู่ไอ้เหี้ยได้แค่นี้
ไอ้มัน
ไอ้มอนใจเย็นนะโหล
มันขับตามมันขับตามเจม
เอาดี
มันตามรถแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ขับไอ้เหี้ยมันขับไล่ว่ะ
ไอ้มอนไอ้เหี้ยโหมึงนี่เสือกชนดิโอ้โหอันทมดไอ้สัตว์
ไอ้มอนมาหากูมาหากูมอนมีรถมึงมามาได้ป่ะ
กูโลกกูโลกไปหมดแล้ว กูโลกไปหมดแล้วเจม
ไอ้มอน
ไม่เป็นไร
เออ
เจมส์กูโลกไปหมดแล้ว
โอ้
ชนได้ยังไง
ไอ้เหี้ยกูบอกว่าคนมันเยอะเหี้ย
กูหลุดไก่ทางอย่างโลก
ไปแดก เค เอฟ ซี แล้วมันมึงอะไปแดก เค เอฟ ซี ไปเดี๋ยวกูตามไป ไอ้เหี้ย เอ้ยถ้ากูเข้าไปเอาในเอลนี่คือมึงคือ <laughs> คือจะเหี้ยเกินไปแล้ววะ
มึงตั้งใจเล่นไปมึงตั้งใจเล่นไป
ไอ้เหี้ยมอนพาคุณรู้ไว้ในสัตว์
ต้นไม้กระจุด
ไม่ชนเขาก็ขับตามทันอยู่ดีเจ
ไอ้พายมีลายไหนไปกลางวงสองคนบ้างวะเรา
เอ้ยมีมีมี
แต่แค่อันนี้เขาเขาตามเราไวหน่อยแค่นั้นเองเพื่อน
ไม่ถ้ามึงถ้ามึงมาถึงกู
อันนี้คิดแง่โลกแง่ดีไอ้
คิดในแง่ดีรถมันไปยังไงก็ตามทัน
อันดับแรกอ่ะกูบอกมึงตั้งแต่นานแล้วว่าคนมันเยอะไอ้เหี้ยกูไม่ได้พร้อมไฟกับพวกมึงนะไอ้สัตว์
ไม่ประเด็นมึงเข้าใจเขาว่ากูอ่ะไม่ได้ดูใน
กูก็ไม่ได้ดู
แต่ไอ้ที่ฟังกูฟังกูไอ้เหี้ยเจมอ่ะบินเข้าเมืองแต่ไม่ดูคนเข้าในเมืองกูอะดูกูดูแบบรอบๆกูดูโค้ด
กูก็อุตส่าห์บอกไอ้เหี้ยบอกตั้งแต่หัววันแล้วไอ้สัตว์
จริงๆไอ้เหี้ยเจมันต้องดูของตัวเอง
ไอ้เหี้ยเจมมันต้องดูของมันเองนี่
ไม่ดูเมื่อไหร่ขนาดกูบอกเมื่อไหร่มันยังไม่ออก
ไม่ดูไม่เท่าไหร่ไม่เอารถด้วยเอาเขา
ไม่ได้เมื่อกี้
คือเมื่อกี้มึงเบี่ยงมาหากูคือจบเกมบอกให้ ไอ้สัตว์
เคยบางตรงไหนอ่ะ
กูเครียดกูเครียด
สองคนสองคนแคมป์ได้
กูขับผ่านร้อนเลยเหี้ยกูขับผ่าน
ทำไมมีคนลงทับเราเยอะจังวะ
มันใช่ ที อี ป่ะตะเกีย
ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้ทีมอะไรด้วย
เอ็กเปิดอ่ะ
อันนี้เกมเท่าไหร่
พวกเอ็กเปิดอ่ะมัน
อันนี้เกมสี่ป่ะ
อะไรสักอย่าง
เออนั่นแหละก็ใช่แหละ
อันนี้เกม
ทำไมแม่งไม่เป็นเกม
เกมสี่เกมสี่อันนี้เกมสี่
กับข้าวกับปลากิน
เกมสี่ว่ายังไงเออกูไปหากูกินข้าวแป๊บ
เดี๋ยวมาดู skill เอา skill ส่วนบุคคลหน่อยครับ
skill กูอะขับผ่านมึงว่ามันมึงว่ามันจะยิงกูตกป่ะ
ไหวไหวว่ามันเอาไว้ต่ออ่ะ
เออกูว่าไม่ตกหรอกไอ้เหี้ยมันไม่ได้ตั้งตัวคนเหี้ยแล้วมันแบบเหี้ยนี่มาไงวะแม่งงงไอ้เหี้ยรอบหน้ากูดักดีกว่า ที่แต่ทางมันยาวมันน่าจะเห็นกูแล้ววะ
ไหวชิวไหวชิว
แต่มันต้องปิดเสียงฟ้ามั้งอะพวกมันอะกูเกาะสามด้วย
เฮ้ยกูตาย
รถ
ไม่ตายแล้ว
มึงโดนอะไรอ่ะ
ไอ้ไหนมึงเอาจริงดิ มึงผ่าจริงดิ
กูเกาะสามไอ้สัตว์
<laughs> ห้อยพระอะไรวะไอ้เหี้ย มาเรียกเพื่อนดักแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่มันออกไว้
เคไมตัดยางแม่งเลย
อะไรอะไรน้องอะไรอะไรน้อง กูบีบแต่ด้วย ใครจะมาดักไอ้ควาย
ไหนข้างหน้ามันเพื่อนมันรู้แล้ว
พี่ว่าข้างหน้ามีอีกอะ
กูก็ว่างั้นแหละ กูขอยัดวกกันนะรอบหน้ากูไม่น่ารอดแน่ไอ้เหี้ย
หักมาหัก เพราะว่า
ตั้งป้อมรอแล้วล่ะไอ้เหี้ยอย่างน้อยกูได้บีบแต่คน
เอ้ยรอบหน้าเดี๋ยวมันก็เสียเวลามันดักเราไง
เออทำให้มันแบบเสียวๆ
จิตวิทยา
บีบแต่ด้วยมากูบีบแต่สามชาติด้วย กูสบายใจละไอ้เหี้ยเกมไม่ตายได้
สักพักไอ้เหี้ยรถมันแรงกว่าขับไล่อีก
โอ้โห จะไม่ให้กูเกิดเลยเหรอ ถ้ามันขับขึ้นมาฟาร์มวันนี้ว่ามันมันโหดเกินไปแล้วอะ กูรู้เลยว่ามีคนตรงนั้นอะกูขับใกล้เลยเพื่อให้มันยิงกูยากๆเพราะว่ากูรถแม่งจอดแปลกๆไอ้เหี้ยรถเปลี่ยนสี เฮ้ยเหี้ยไอ้กิบตั้งแวะหน่อยแล้วกันนะ
รถร้อย
ตรงนี้ก็ฟาร์มได้อยู่นะเว้ยเหี้ย มีรถลอยป่าวะข้างบนเนี่ย
อ๋อรถในเมืองกูแล้ว
รถร้อยมีตรงเนี้ย เล็กหนึ่งอ่ะแต่ไม่เอานะ
ขาดอะไรวะไหน
ขับแล้วไอ้เหี้ยกูขับไปอย่างเดียว เล่นสองคนให้ให้เหมือนวีสี่เลยดีกว่าวะ ไป
เออ
ยิงสัก
แต่ต้องหาบ้านกลางวงก่อนเหรอ
ยิงสักสิบคิวดิสองคนอะ
ไหวไหวชิว
พากูเดินไปนะ
โอเคเดี๋ยวกูเดินรอ
แม่รถแม่งจะไปให้ได้เฮีย แล้วเกมเกมท้ายแม่งก็คงใส่นัวกันอะกูดูทรงละ
ไอ้พายมึงได้เล่นคนเดียวแล้วนะเว้ย
ตายดิได้เล่นคนเดียวไอ้ไนท์โดนเหรอ ไอ้ไหนมึงโดนเหรอ
เฮียมึงดักกูอย่างนี้เลยเหรอวะไปมึงมาเอามามาเอามาดิออกมาดิน้องแมปอะมาดิ
ไอ้ไหนรอดมาดีเพื่อน
ตัด
อย่าทิ้งให้กูอยู่คนเดียว
โอ้มึงมุ่งนะมึงมุ่งมุ่งมั่นกับการ training รถกูเนาะ ขับมาดิขับมาดักดิมาดิ จะได้รู้ว่าห้องนี้เป็นไงอะ นั่นน่ะ พวกเฮียอย่าว่าแต่เขาเลยเฮียทีมเราแม่งยังโหดเลย ทีมเราแม่งยังซุยเลยสัตว์ ใช่มั้ย ไอ้เฮียเมื่อกี้กูปิดเสียงเลยดีกูไม่ขับฟิวไปไอ้เฮีย เปลี่ยนรถได้วะเฮียเปลี่ยนดีกว่าถ้าตายช่างแม่ง ตายกลางวงดีกว่าพายปะไม่มีใครมาหรอกมาสี่อะ
เออแป๊บนึง
ไปเลยเฮียเดี๋ยวไม่ทัน
หาระเบิดไม่มีคนอยู่แล้วขวาบนอะ ดูลายเครื่องบินดิ
เฮ้ยมองมาซอยดีกว่าวะ รถใหญ่ไปก็ได้
ระเบิดว่าเราได้บ้านนี้ด้วย
ก็บอกว่าวงเดี๋ยวไปจบนี้ด้วย
ก็เหี้ยละก็ยากอะตายเหอะ
เปิดกูขึ้นโบสถ์ดีกว่าเผลอๆขึ้นไปส่องกันโบสถ์ดีกว่าเผลอ
เออกูปิด Discord ก่อน
ๆก็น่าจะใช่นะ ถ้าเป็นไปได้อะ ถ้าเป็นไปได้รับกูด้วยนะพาย อ่าถ้าเป็นไปได้รับกูด้วยนะ
โอเค ระเบิดกูก็ไปรับมึงไง
ถ้าเป็นไปได้รับกูได้
เนี่ยมอไซค์คันหนึ่งไงนะ
ไหน
เอาดิ
เออ ถ้าเป็นไปได้เราขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่าพาย เพราะแม่งคล่องตัวกว่าด้วย
มึงขับรถไม่แข่งอ่ะ
เออถ้าเป็นไปได้ขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่ายังก็อาจจะขับมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ทีแรกกันนะ ถ้าเป็นไปได้ไปนี่หรอเขานี้สองล่างดีกว่า
เป็นไปได้ก็
เป็นไม่ได้มึงเลิกพูดอ่ะ
<laughs> ตรงเราไม่มีคนบอกว่าถ้าเป็นไปได้อะ
เล่นไลน์นู้นหน่อยไหน
ไปไกลเกินนะถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ใกล้ๆดีกว่าเพื่อนไอ้เหี้ย
ไม่ได้ก็ไม่ไม่น่ามีคนหรอกเพื่อน เป็นไปได้ก็อาจจะตายตรงเนี้ย
เฮ้ยของมึงถ้าเป็นไปได้แวะเก็บระดับอุ้ยมีคนว่ะ
ตรงไหนวะ
ไปมีคนเก็บระดับไปสัตว์แม่หลักฐานอยู่
เฮ้ยมันมามากูตัวหนึ่ง เต็มเลยเข่ามากูอะ
ถ้าเป็นไปได้ไปดูโบสถ์ปะ ไปดูโบสถ์นะ
ก็ได้นะเป็นไปได้ก็ไปดูบท
ไอ้พายมึงเชื่อกูปะ
ว่า
เดี๋ยวกู ลากลายให้แป๊บนึงพาย
เอาเลยเอาเลย เป็นไปได้บทไม่มีไอ้ไหน
เชื่อกูมึงเล่นได้ยันวงท้ายอ่ะ เจงมึงมอไซค์ใช่ป่ะมึงขับลายกูได้เลยเว้ยเจงเจง ขับลายกูได้เลยเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เนี่ยแล้วไปเต็กหนึ่งเนี่ย
ไปได้นะนายพายเอาจริงๆ
ไม่มึงมึงมึงไปไปจะ
ไปไหนอ่ะโดนลูดดิบ้านเฮียนี่ก็ลูดกูแตกดิ
ไปจากโบสถ์
น้ำมันในพายจะ
ไปจากโบสถ์แล้วบอกว่า
บ้านไหนไม่โดนจะโดน
หมดแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
ได้ไงมึงขับไปอย่างไว
ไอ้ไหนไปไม่ได้มึงก็มารับกูด้วยนะ
ใช่หรอ
เออน้ำมันจะหมด
โอ้
มึงลองลากกูก่อนดิเชื่อกูเชื่อกู
ไปไม่ได้กูได้ไปแค่หามึงเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะไปล่าไอมอนใช่ไหมไปรถใหญ่เหอะไอ้เหี้ยถ้าเป็นไปได้อะ
มาแล้วฮะ ไอ้ไปได้มึงไม่เชื่อกูวะ
ไอสัตว์ตอนสองตำรวจจับปะเนี่ยไอ้
ไปดิ
ไม่จับมันยิงยาก
เหี้ย
ไปจ้า
คนเฮียอะไรจะมาเล่นเตรียมรอยิงคนขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไม่มีหรอก
เอ้ยไปไม่ได้มึงก็รอวงล่างก็ได้
ไม่ต้องรอไปอะวงนี้แหละ ตรงหน้ามึงตาย แต่วงนี้รอด
ไปไม่ได้หารถเพิ่มได้ไหนเอ้
ทำไมไม่
เออ
ยขวาขวามีขวามีไอ้เหี้ยไป
ต้องหา มึงขับออกสายลายกูดิ
ไปซ้ายเลย
ขับขับขับไม่ใช่ลายกูตายนะบอกไว้ก่อน ไม่มีลายไหนใช้ได้แล้วไปดูตานอนปะ ดูมาล้านกว่าแบบอะมีแบบเดียวที่ขับได้อะคือแบบที่กูลากเส้น
เออ
ถ้าเป็นไปได้รออีกประมาณสิบนาทีห้องจบน่าจะได้กดใหม่
รอเออ อัน
โอ้โหบนเขาลายไหนอะมอนไอ้เหี้ยมึงเห็นเขาปะน่ะ
เออเชื่อกูเถอะ
อะไรวะใส่
เนี่ยมอไซค์มอไซค์
กูตกเหรอไอ้พายมาแอบเอามาไทยดิพาย
ขับขวาเนี่ยขับขวาเนี่ย
พายแอบเอามาไทยพายเอาแอบดิ
มึงไปลายลายซ้ายกูอะ
แอบแอบ เฮ้ยรถใครอะ
ไป
รถมัน
รถใครอะ
ลายซ้ายกูเชื่อกู
โอ้โหเหี้ยเต็มเข่าเลยสัตว์
เต็มเข่าเลยมึงต้องมาลายก
เฮ้ย โอ้ยไปู ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไปไปไหน
บอกให้มาลายกู
เขาข้างหน้าก็มีอ่ะ
ลายมึงอะไอ้บอลเต็มเข่าเลย
แม่เฮ้ย
โอ้มึงไม่ยั่วกันวะเนี่ยโอ้โหโยนเกมไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่โดนนะไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับผม
โยนเกมโยนเกมเลี้ยว
ไม่อะไรไม่อะไร
ลบครับ
ดิเลี้ยวดิ
ไม่อะไร
เลี้ยวดิเลี้ยวดิเลี้ยวดิ
เดี๋ยวไหนอะ
เป็นไม่ได้กูว่า
เลี้ยวไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยอยากไปห้องน้ำติ๊กหนึ่ง
ไอ้พายไปไหนไม่ฟังไอ้เจียวเหรอเฮ้ย
ไปห้องน้ำติ๊กหนึ่ง
กูฟังอยู่กูกำลังไปใจเย็น
ถ้ากูตายมึงเนี่ยมาไอ้พาย
ไม่ตายหรอกเวยเนี่ยดูดิโอ้ ชิวๆบ้านจะยิงไงอันไหนไหนมึงบ้านยิงไหนไหน
เฮ้ยบ้านมีคนปะวะ
บอกแล้วบ้านไม่มีคนยิงหรอก
มี ไอ้เก๋ มีบนเขาเนี่ย
ไปเลย
โอ้
เฮ้ยรถใครอะพายรถใครอะ พายมีคนอะพายถ้าเป็นไปได้ตรงเวกพายเพื่อน
เล่นห้องน้ำเจ้ากูเล่นห้องน้ำ
ไปฝั่งนู้นเลยว่าไอ้ไหน
เนี่ยตรงนี่นี่เอาอย่างงี้ทะลุไปเล่นนี่เลยทะลุไปเล่นนิดนึงเลย
เพื่อนถ้าเป็นไปได้ตรงเวก ถ้าเป็นไปได้กูไม่มองแมปแล้วตอนนี้กูไปห้องน้ำหน้ามึงแล้ว
เออนั่นแหละสวยไหนสวยนั่นแหละ น้ำติ๊กหนึ่งไม่มีคนห้องน้ำติ๊กหนึ่งนี่ก็ได้ไม่มีคนเหมือนกัน
พายกูขอปะเฮ้ยอย่าน็อกนะกูจะถึงที่หมายแล้วเฮ้ย อย่าเหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์ แม่เหี้ย พายห้องน้ำว่างว่ะ
เว้ย ที่ไหนขับขับไม่เป็นขับไม่เซียน
โอ้โหเหี้ยมึงดูมันลูดกูดิ
มึงดูไอ้พายเดี๋ยวโดนยิงชนะปะล่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยก็กูมาคันแรกเนี่ยไอ้สัตว์ มึงไปไหนเนี่ยมึงไปไหนมึงไปไหน
ว่าหาบ้านเริ่มดีกว่า
ไปไหนอะ
เหี้ยมึงมึงเล่นเถอะ
<laughs>
มึงไปไหนอะ
พาย
ไอ้พาย
เว้ยมึงสับชีวิตจากกูเหอะพายถ้าเป็นกูเอาแค่ห้องน้ำมันนะ
ถ้าไปไม่ได้ก็อยู่ห้องน้ำแหละ
โว้ย กูจะถึงอยู่แล้วอ่ะกูไปโดนที่นั่นรูดเยอะเกินอ่ะไอตัวนั้นอ่ะ
เนี่ยถ้ามีสองคนอยู่สองห้องน้ำเนี่ยเฟี้ยวๆเลย
โว้ย เฟี้ยวมันเฟี้ยวเหรอ
มันมันยิงมึงจากข้างละฝั่งนู้นเลยไอ้ไหน
นี่นี่มันยิงกูจากนี้เลยเนี่ยมาร์คสามเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่มากู อย่างงี้
แต่ที่ตอนแรกที่มันยิงกูอะมันยิงกูจากนี้เลยสกา
แล้วก็เฮียเอ็มโฟ
เออเอ็มโฟหรือสกา กูโดนไอ้เหี้ยนี่ยิงก่อนเลยถ้าเป็นไปได้ไอ้สัตว์กูโดนไอ้เหี้ยนี่รับก่อนเลยไอ้เหี้ยครึ่งหลอด
ไอ้ประเด็นคือไอ้เหี้ยนั่นน่ะมาจอดทำครัวอะไรตรงนั้นน่ะ
ไอ้สัตว์ ไม่เป็นไร ที่จริงกูรอดนะเว้ยไอ้เหี้ยถ้าถ้าไอ้เหี้ยมาร์คสามไม่มีอะ
มึงไม่เชื่อกูไงถ้ามึงขับ timing นี้นะคือมึงไม่ตายกันสักคน
ไปตั้งแต่ตรงนี้ละเนี่ยไปตั้งแต่ตรงนี้ละถ้ากูขับลายมึงเมื่อกี้เนี่ย
มันต้องแบบเฟี้ยว ไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเด็กอมมือเหอะไอ้เหี้ยยิงไม่น็อกอะ ลายเนี้ย แต่ลายเนี้ยได้อยู่เว้ย
ไอ้ไหนตรงนี้โล่งหมดเลย
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเราเล่นสองคนเราเล่นตรงนี้ดีกว่า คนเดียวแล้วด้วย ถ้าเป็นไปได้กูไปขี้ก่อนละไอ้เหี้ย
ใช่เหรอตรงนั้นโล่งหมดเลยเข้าบ้านดีพายถ้ามึงคิดว่าโล่งอ่ะเข้าบ้านเลย
บ้านมีแล้ว บ้านมีแล้ว
อีกหนึ่งเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆหลุมไอ้เหี้ยนี่มันก็เฟียวนะเว้ยในหลุมเนี้ยหลุมก่อนห้องน้ำอะ
ใช่เฟี้ยวลุงนี้แล้วนะ
มันน่าจะโดนตียากกว่าวะ
จริงๆมึงไปนอนตรงนั้นยังได้เลย
ไปได้กูอยู่เฉยๆละ
เล่นคนเดียวยังเหมือนสี่คนดิเหี้ย ต่อสามกูไม่ช่วยเหี้ยเลย
ฮัลโหล มึงย่อกูปะถ้าสมมติว่าเราเล่นร้อนแล้วเรามาไลน์ปกติเราอยู่กลางวงกันเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ย ไป
อะไรของเขาอะ เขามาอีกแล้วนะ
หมดแล้วโรตี้
ไม่เขาอะมาอีกแล้วนะ
ถ้าเป็นไม่ได้มึงก็อย่ามาหากูเยอะ
ถ้าเป็นไปได้หลุมมาร์กหนึ่งกว่า
ไอ้พายมึงทำอะไรอ่ะมึงฆ่าใครได้ได้อะ
ฆ่าสาม
ฆ่าคนไปสาม
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย
ร้าน
เนี่ยศพอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เขา ปั่น ยังปั่นอะ แต่พายถ้าเป็นไปได้หลุมมาร์กหนึ่ง
เป็นไปได้กูจะขึ้นหลังคา
ที่เขาไม่ดักหลุมมาร์กหนึ่งอะไรเงี้ย
มันมาเล่นหลุมข้างกูวะ กูได้เก็บลำมองก่อน เฮ้ยกูตายครับเป็นไปได้
เฮ้ย <laughs>